เอาละ ในเมื่อพ่อแม่ไม่อยู่บ้าน เอาละ วันนี้รวยจะยืนสองขาให้ดู <laughs> ไม่มีใครอยู่บ้านเลย ฝึกยืนสองขาแบบพิงเสาดีกว่า เพราะว่าแม่เคยบอกว่า ถ้ายืนสองขาเราจะซื้อไส้กรอกให้รวยกิน <laughs> ไม่มีคนอยู่เราแสดงได้ <laughs> สบายแล้วล่ะ เราจะพิงเสา การยืนสองขาของเรา เราต้องพิงเสา น้ำหนักเราจะได้ทรงตัวได้ <laughs> ไม่มีใครเห็นเราไม่ค่อยเขินเลย ยังไงแม่กลับมาแม่ต้องซื้อไส้กรอกมาให้รวยกินแน่ๆ เลย ไม่มีคนเห็นเราเลย สุดยอดเลย เราทำได้แล้ว ไส้กรอกจ๋า ฉันจะรอเธอนะจ๊ะ